ของมันก็เสนอเงื่อนไขว่ามันพร้อมจะหยุดยิงขอให้ประเทศไทยเป็นฝ่ายขอก่อน
อืม
กูจะไปขอทำไม
<laughs>
คือพร้อมจะหยุดทั้งสองฝ่าย แต่ฝ่ายไหนหยุดก่อน มันก็เป็นเงื่อนมันก็เป็นหลักมันก็เป็น คำพูดที่เราจะสามารถบอกกับประเทศอื่นๆได้ว่าผมพร้อมที่จะหยุด แต่คุณจะบอกให้เขมรมาพูดสิ
ฮะ
ใช่ไหม
อ่า
คุณมาบอกถ้าเผื่อไม่บอกมันก็ต้องรบต่อกันอย่างนี้แหละใช่ไหมและอีกอย่างหนึ่งประเทศมหาอำนาจเขาก็เห็น
ครับ
ทุกประเทศมหาอำนาจใหญ่ๆจริงๆในข้อเท็จจริงแล้วเขาก็เห็นว่าเขมรเนี่ยเป็นคนเริ่มต้นก่อน
ครับ
ฝ่ายเขมรนั้นมีความจำเป็นถ้าเผื่อมึงบอกขอหยุดก่อน มึงถูกประชาชนเอาตาย
แปลว่ามึงแพ้ <laughs> ถูกไหม
มึงไปเริ่มหาเรื่องเขาก่อนแล้วหยุดมาขอหยุดก่อนใช่ไหมจะเอาอะไรหันกลับไปพูดกับประชาชน
เออ
โดยสภาพจริงๆแล้วเราไม่มีศักยภาพทางสงครามพอที่จะกดดันเขมรขนาดนั้น
อ๋อเหรอ
เพราะว่าสภาพพื้นที่ตั้งของเขา มันเอื้อประโยชน์ต่อการ ให้ ชักชวนมหาอำนาจมา ใช้เป็นฐานทัพอันที่สอง คือมันเป็นประเทศที่ไม่มีกฎหมายไม่มีกฎหมายแล้วก็ไม่ยอมรับกฎหมายอะไรเพราะฉะนั้นพอเสร็จมันก็จะไปตั้งฐานสแกมเมอร์ขึ้นมาใหม่
คือไอ้ที่เราพูดว่าเราต้องกดให้เขมรให้เรารู้สึกว่าเขมรมันไม่สามารถจะหือกับเราได้ ท่านนันทเดชบอกว่าเราอาจจะกดรอบนี้ได้อีกปี2ปีหรืออาจแค่เดือน2เดือน
ใช่ โดยจุดประสงค์ของฝ่ายเราแล้วนะเราต้องการแค่พื้นที่เราคืนแค่นั้นเลยเราไม่เคยคิดจะไปลุกลานเขมร
อืม
เราต้องการพื้นที่ของเราคืนทั้งหมด
ฮะ
ใช่ไหม การ ได้พื้นที่ของเราคืนทั้งหมดเนี่ยมันก็ถือว่า เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมที่สุดของรัฐบาลทำมาใช่ไหมเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยตั้งมา2 เดือนเอง
ใช่
สามารถจะเอาพื้นที่เหล่านี้คืนกลับมาได้
ครับ
พื้นที่ครั้งนี้ถูกยึดมาประมาณ20 ปีผ่านมากี่รัฐบาลแล้ว
อืม นับไม่ถูก
นับไม่ถูก
นับไม่ถูก ก็ปล่อยปละละเลย
ปล่อยปลาละเลยกันไป
จนต้องมาทุ่มงบเป็นพันล้านหมื่นล้านเนี่ยเพื่อยึดคืนน่ะทั้งนั้นเป็นที่เราเอง
ถ้าเผื่อเรายึดพวกเนินทั้งหมดเนี่ยนะได้ นะยึดภูมะเขือยึดเนินทั้งหมดได้นะเขมรแทบจะไม่มีทางขึ้นไปเขาวิหาร
คือเพราะตอนนี้คิดง่ายๆเขาพระวิหารเหมือนซาลาเปาอยู่ข้างบนไอ้แต่ก่อนเนี่ยมันยังมายึดของไอ้มันยังมาหน้าด้านขอเราว่าขึ้นทางเราตอนนี้เราไม่ให้ขึ้นแล้วมึงไปทำทางขึ้นของมึงเองแล้วเรายึดวัดแก้วนี่เท่ากับเรากินเรียบหมดเลยสิท่าน
วัดแก้วเนี่ยความจริงมันไม่มีสภาพเป็นวัดนะ แล้วก็ มันมีสภาพก้ำกึ่ง ทางปัญหาเรื่องกฎหมายเราก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปยึดที่สำคัญคือเราต้องจัดการปัญหานี้ให้เรียบร้อยก่อน ไอ้ปัญหา พื้นที่รอบๆเขาพระวิหารที่เรายึดเนินต่างๆพอเรายึดเนินต่างๆเนี่ยนะ
ฮะ ฮะ
คนที่อยู่บนปราสาทเขาวิหารแทบไม่มีที่จะส่ง กำลังบำรุง ปัญหาความลำบากมันก็จะมากขึ้น
อืม
คุณค่าของวัดแก้วมันจะน้อยลง ผมว่าฮุนเซนไม่ได้มองเกมอะไรแล้วตอนนี้เอาตัวรอดอย่างเดียวว่าทำไงไม่ได้มองไปไกลมองถึงว่า ทำยังไงอีกกูจะอยู่ได้สัก 4-5 เดือนไหม
เฮ้ย 4-5 เดือนเองเหรอ
ทำไมกูได้อยู่ได้อีก 4-5 เดือนถ้าเผื่อแพ้คราวนี้นะศรัทธาของประชาชนย่อยยับ
ท่านให้เขาอีกแค่4 เดือนเองเหรอ
มีเผด็จการหลายประเทศที่อยู่มา30 ปี 40 ปีนะ แล้วก็ลืมหลงลืม ว่าตัวเองเป็นใคร พังไป มากมายครับ
บทจะไปก็ไปเลยว่าง่ายๆใช่ไหมคือบางทีอยู่มา30 ปีนะนึกอยากจะพังภายใน2 เดือนนี่ก็พังเดี๋ยวนั้นเลยนะ
เพราะว่า ไอ้ความกดดันที่มีแต่ประชาชนเนี่ยมันคุกรุ่นอยู่รอบ มันไม่ได้ปรากฏตัวมาให้เห็น ขณะนี้ทางยุโรปก็รับรองรัฐบาลของส้มรังสีไปแล้ว6 ประเทศ
ไอ้รัฐบาลพลัดถิ่นนะ
พลัดถิ่น ใช่ไหม เขาก็มีรัฐบาลที่นั่น
จีนก็สัญญาณชัดนะว่าเหมือนกับจะไม่เอาฮุนเซนแล้วนะ
ใช่ เวียดนามก็ตัด ทำสะพานปิดคลอง
ฟูกัว
ทำสะพานปิดคลอง
ฟูนันเตโช
ฟูนันเตโชของฮุนเซน นะ สนามบินก็ ไม่รู้ว่าจะเอาชาติไหนมาเที่ยว ในสภาพที่บ้านเมืองตัวเองเนี่ยไม่มีความปลอดภัย
แล้วไม่รู้ชาติไหนจะใช้คืนค่าก่อสร้างให้จีนได้ด้วยนะ
ของเรานี่ขนาดที่เรารบกันที่ยิงกันที่ ชายแดนตลอดนะไปดูดิโอ้โหนักท่องเที่ยวมันมาจากไหนก็ไม่รู้
ฝรั่งตึมเลยพูดจริงๆเยอะมากเอาล่ะเข้าใจ